สวัสดีครับ ครั้งนี้จะมาแนะนำการเล่น harmonic ด้วยกับ bass แบบง่ายๆนะครับ อย่างคลิปก่อนเนี่ย ได้แนะนำวิธีการหาโน้ตบน harmonic สายเปล่าไปแล้ว แต่ทีนี้ harmonic สายเปล่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่ ก็คือมันจะมีโน้ตตายตัวอยู่แค่นี้ บางโน้ตที่เราต้องใช้ไม่มีทำให้ต้องเปลี่ยนคีย์เพื่อที่จะเล่นกับโน้ตที่มีใน harmonic สายเปล่า ทีนี้เราก็มาลองสร้าง harmonic ให้ได้โน้ตที่ต้องการขึ้นมาเอง โดยการใช้หลักการนี้ครับ ก็คือหลักการของช่อง 12 ก็คือช่อง 12 จากสายเปล่าไม่กดอะไรเลย ช่อง 12 ก็คือกึ่งกลางของจาก nut จนถึงสะพานสายเนี่ย กึ่งกลางมันคือช่อง 12 พอดี ก็เป็นเสียงที่สูงขึ้น เท่าตัวจากสายเปล่านะฮะ ทีนี้ พอเรากดช่องที่ 1 ปุ๊บ ใช่ไหมครับ จากที่เราเมื่อกี้สายเปล่าเมื่อกี้ไม่กดอะไรเลยเนี่ยเราใช้ช่อง 12 แต่พอกดช่องที่ 1 ปุ๊บ เราก็ harmonic ก็จะถูกเลื่อนมา เป็น เฟรตที่ 13 แล้วอันนี้ก็เลื่อน มันจะสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆ เห็นไหมฮะเป็น harmonic จนถึงช่องที่ 12 เราก็แตะ harmonic ช่องที่ 24 พอดี ก็อยู่ประมาณนี้ หรือ ตรงกลาง ระหว่างโน้ตที่เรากดเนี่ยจนถึงสะพานสายตรงกลางก็คือ harmonic ที่เราต้องการ นะ วิธีการดีดนี่ก็จะมีหลักๆอยู่ 3 แบบ ก็คือแบบที่ 1 ก็คือใช้นิ้วชี้แตะแล้วก็ใช้นิ้วโป้งดีด แบบนี้ ใช้นิ้วชี้แตะแล้วใช้นิ้วโป้ง ดีด นิ้วชี้แตะนิ้วโป้งดีดอีกแบบหนึ่งก็คือใช้นิ้วโป้งแตะแล้วก็นิ้วชี้ดีด อีกแบบก็คือใช้นิ้วชี้แตะแล้วก็นิ้วกลางดีด แล้วแต่ถนัดเพราะแต่ละแบบจะ มีข้อดีต่างกันไป ถ้าอย่างแบบนี้เนี่ยเราจะมีนิ้วโป้งว่างพอที่จะเล่น ทำนองแล้วก็เล่น bass ด้วยได้ ถ้าแบบนี้ก็จะโอเคเล่นง่ายดีเพราะว่าเราใช้ขอบของมือเป็นตัวแตะ ถ้าแบบนี้ก็มันจะมองง่ายเพราะว่า ใช้นิ้วชี้แตะก็จะมีนิ้วข้างล่างเอาไว้เล่น อะไรข้างล่างได้อีก นี่ก็แล้วแต่เลือกใช้แล้วแต่ถนัดแต่ส่วนใหญ่ คน bass จะนิยม ใช้นิ้วโป้งแตะ เพราะว่ามักจะเล่นเป็น solo โน้ตเดียวมากกว่า แต่ว่าก็แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบจะฝึกทั้ง3แบบก็ได้นะฮะ ทีนี้ เราก็ลองมาลองหาโน้ต harmonic กันดูลองมาทำสร้างโน้ต harmonic ขึ้นมา อย่างมานี้ เราเบื้องต้นเหมือนกันก็คือไล่สเกลก่อนเล่นโดถึงโด ตรงนี้ โดเป็น harmonic เลย นะฮะ มือซ้ายกับมือขวาเนี่ยต้องสัมพันธ์กัน เพราะว่ามันจะต้องแตะตรงที่เป็นกึ่งกลางใช่ไหมตรงนี้เราต้องเลื่อนตามมาด้วย ก็ลองหาดู แล้วเราก็จะ ตอนแรกอาจจะยังไม่แม่นตำแหน่งเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวฝึกไปฝึกมาเราจะแม่นตำแหน่งเองที่เราก็มาลองเล่นเป็นทำนองเพลง นะฮะ เท่านี้เอง ก็ตรงนี้โน้ตโด เราก็เล่น harmonic ก็เป็นโน้ตโดที่สูงขึ้น ลาก็เป็นลาที่สูงขึ้น ทำให้เหมือนเรามีเฟรตเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นจากที่เรา มีโน้ตหมด เฟรตหมด เราก็เล่น harmonic ต่อ ทำให้เรามีโน้ตที่เพิ่มมากขึ้นได้ นะครับ โอเค คลิปนี้เท่านี้ครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ